ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casino Billion Thailand วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเล่นพนันกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ที่เชื่อถือได้ มาเริ่มกันที่ W88 Casino W88 เว็บพนันออนไลน์ไทยยอดฮิต เล่นง่าย จ่ายจริง มาดูกันว่า W88 มีเกมและเงินรางวัลอะไรบ้างให้ลุ้น เริ่มต้นด้วยการสมัครสมาชิก เพียงกรอกข้อมูลและทำตามขั้นตอนแบบง่ายๆ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วสามารถเลือกเกมได้ด้วยการคลิกไอคอนรูปวงกลม เลือกคาสิโนสด ซึ่งเป็นหมวดที่เปิดให้เล่นเกมโต๊ะกับ dealer จริง เลือกเกมบาคาร่าแล้วเริ่มลุ้นได้ทันที หรือจะลุ้นแจ็คพอตกับเกมสล็อตออนไลน์ที่มีให้เลือกหลากหลาย ทุกเกมได้รับการผลิตจากค่ายผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ชั้นนำ สนุกกับเกมตกปลายอดฮิต หรือหากคุณไม่ชอบเล่นคนเดียว ก็เลือกหมวดเกม P2P โดยในหมวดนี้คุณจะได้แข่งขันหรือเล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆ เริ่มเล่นและรับเงินจริงกับ W88 ด้วยการฝากเงิน มีช่องทางหลากหลายให้เลือก โดยคุณสามารถฝากเงินด้วยการโอนผ่านธนาคารชั้นนำในไทย หรือฝากผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งด้วยการเลือกคลิก GV Pay NP Pay Quick Pay หรือ VPay และช่องทางใหม่ล่าสุด ฝากผ่านมือถือด้วยการสแกน QR Code หากคุณต้องการความช่วยเหลือหรือมีคำถาม สามารถติดต่อทีมงานได้ผ่านทาง Live Chat Line หรือโทรติดต่อได้ตามเบอร์ที่แสดงบนหน้าจอ Thailand Casino Billion ขอแนะนำ W88 Casino ที่จะมอบประสบการณ์การพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด การันตีด้วยการเป็น partner กับทีมฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้และสปอนเซอร์ของสโมสรคริสตัลพาเลซสนุกกับ W88 ได้แล้ววันนี้